สวัสดีครับอ่าวันนี้กำนันพาลุยมาที่เชียงกงรังสิตที่ร้านพรแสงออโต้นะครับ หลังจากที่เราเคยส่งคลิปให้เพื่อนๆดูกันมารอบหนึ่งวันนี้เรามาดงเครื่องกันเลยนะครับก็เดี๋ยวให้น้องเขาซูมกลับไปอีกรอบนะครับก็จะเห็นเครื่องต่างๆของพรแสงออโต้นะครับไม่ว่าจะเป็นสี่สูบหกสูบแปดสูบสิบสูบนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาหาเครื่อง หก เอช อี หนึ่ง นะครับหกสูบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า แล้วก็ เจ โอ แปด ซี นะครับ หกสูบสองร้อยสิบแล้วก็พอดีลูกค้าจาก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสั่งซีรีส์เจ็ดร้อยไว้เรามาหา พี สิบเอ็ด นะครับปั๊มสายกันอ่ะเดี๋ยวเรามา test ได้ เครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หก เอช อี กันนะครับ อ่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ของร้านพรแสงเขาสตาร์ทให้เราฟัง อ่ะตัวนี้เลยนะครับเนี่ยตัวที่กำนันชี้ให้ดูนะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวให้น้องเข้าไปซูมใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า test ดิบนะครับ test ดิบก็คือไม่ต้องใช้น้ำนะครับ อ่าดูกันที่คุณภาพเครื่องเลยนะครับอ่ะ อ่าดูที่ฝาวาล์วครับ อ่าว่ากระไอเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดู เดี๋ยวพี่เขาจะเร่งให้ดูนะครับอ่า เป็นไงครับได้ยินเสียงแล้วโอเคเรียบร้อยนะครับ เราวัดกันเป็นอย่างนี้เลยนะครับคือ test ดิบกันเลยนะหลายร้านก็อาจจะไม่ test ให้แบบนี้นะครับถ้าไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันก็เป็นการ test ระบบให้ลูกค้าของส.บริสุทธิ์รู้นะครับว่าซื้อที่ส.บริสุทธิ์ได้ของดีแน่นอนที่สองนะครับวันนี้เรามาคัดเครื่องกันสองตัวนะครับก็ หลังจากที่เรา test ตัวแรกตัวนี้ลุยกันตัวที่สองเลยอันนี้เรายังไม่ล้างนะครับเราซื้อไปล้างเองที่ส.บริสุทธิ์ นะครับก็ให้ดูว่าสภาพเครื่องที่เปิดตู้มาเนี่ยคือมันแห้งนะครับไม่มีคราบน้ำมันอะไรนะครับประเก็นไม่รั่วไม่ซึมนะครับอ่ะเดี๋ยวเบิ้ลโชว์กันเลยดีกว่า แจ๋วทุกตัวครับดีทุกตัวครับเราคัดมาสำหรับเพื่อนๆที่ชอบหกสูบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับเข้ามาจองได้เลยนะครับที่ส.บริสุทธิ์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา test เจ โอ กันต่อนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับตัวที่สามนะครับเป็น เจ โอ แปด ซี นะครับตัวนี้เป็น เจ โอ วัน นะครับ หกสูบสองร้อยสิบแรงม้านะครับอ่ะฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับ อ่า สุดครับไม่ต้องกลัวครับสำหรับใครที่ต้องการไปใส่ดัมดินนะครับหรือว่าเทรลเลอร์ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเดี๋ยวเราดูตัวที่สี่นะครับเป็น เจ โอ ทู นะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญ ก็อันนี้เป็นตัวที่สี่นะครับที่เรามา ซื้อวันนี้นะครับก็อันนี้เป็น เจ โอ ทู นะครับหกสูบสองร้อยสิบอ่ะฟังเสียงกันเลยนะครับ โอเคนะครับไม่มีกระไอนะครับโอเคดับได้ ก็สรุปแล้วทั้งสี่ตัวนะครับดีทุกตัวนะครับคุณภาพชัดเจนทุกตัวนี่คือเปิดตู้เลยนะครับแล้วก็เพิ่งเอา ลงมาจากตู้นะครับแล้วก็พอดีผมจองไว้ก็นัดกับเฮียเอกพรแสงออโต้นะครับเพื่อมา test drive กันวันนี้ก็มา test ดิบเลยนะครับไม่ต้องใช้ระบบน้ำเพื่อการันตีว่าเครื่องทั้งสี่ตัวเนี่ยไม่ว่า เพื่อนๆจะไปใส่รถ ดัมดินหรือว่าจะไปใส่เทรลเลอร์ล้อเล็กเข็นรถเกี่ยวสี่ตัวไม่ว่าจะเป็น อีซูหรือฮีโน่ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับเดี๋ยวเรามี test พี สิบเอ็ด นะครับไปใส่ซีรีส์เจ็ดร้อยปั๊มสายนะไม่ใช่ common rail นะครับหลายท่าน ชอบคุยเรื่อง common rail กับกำนันจังบอกกำนันไม่ได้ทำนะครับทำแต่ปั๊มสายอ่ะเดี๋ยวเราไปชม พี สิบเอ็ด ตัวที่ห้ากันนะครับเชิญ สำหรับตัวที่ห้านะครับเป็น พี สิบเอ็ด นะครับ ปั๊มสายนะครับตัวนี้เราจะไปใส่คัสซีเจ็ดร้อยหัวเจ็ดร้อยนะครับเป็นรถสั่งประกอบจากลูกค้าร้อยเอ็ดนะครับก็เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนะครับกายไม่มีแล้วนะครับอ่ะ พอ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  อ่าถ่ายกาย ก็เรา test กันพองามนะครับเพราะมันเป็นเครื่องไซส์ใหญ่นะครับก็เดี๋ยวเราไป test กันจริงๆอีกทีตอนเราใส่รถนะครับก็ขอบคุณทีมงานของพรแสงครับมาช่วยกันหลายๆคนนะครับเดี๋ยวเราไปดู อื่นๆอีกนะครับเชิญ ก็วันนี้นะครับกำนันได้พามาที่พรแสงออโต้นะครับเชียงกงรังสิต นะครับก็ พามา test เครื่องนะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้ดัมดินนะครับ เครื่อง Isuzu หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หรือว่าเครื่อง เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบ นะครับก็เดี๋ยวเรากลับไปดูวันที่ไปส่งกันอีกทีนะครับว่าจะมีอะไรไปส่งเราบ้างแต่ว่า ก็จะมีหัวเจ็ดร้อยนะครับแล้วก็มีหัวเด็กก้าแล้วก็ หัว ฮีโน่เมกานะครับก็แล้วก็เครื่องยนต์ห้าตัวที่กำนันทำคลิปให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทาง เจ้าของพรแสงออโต้นะครับเฮียเอกได้ฝากร้านไว้สักหน่อยนะครับ อ่ะเรียนเชิญครับ
ก็ ยังไงรบกวนลูกค้าทุกท่านครับ ต้องการของจากญี่ปุ่นแท้ๆ ไว้ใจที่พรแสงครับ ขอบคุณครับ
ก็สรุปว่าของดีมีคุณภาพนะครับ เชื่อผม